เหือข้ามแม่น้ำคองจาก หมากไม้ดองแซ่บเลย
ลูกได้จ้ะบ่เป็นหยังเขาเป็นหยัง
จืดมันฝรั่ง อู้อันนี้มันยังเนาะอันนี้เนาะ จอกเท่าไหร่อะ
แก้วละสี่สิบจ้ะ
สี่
แม่นแล้วแซ่บคัก
<laughs> แซ่บเนาะ สบายดีทุกๆคนมื้อนี้ Pailinsai จะพาขี่เหือข้ามแม่น้ำคองจากด่านตมเมืองสนะคามแขวงเวียงจันทน์ ไปที่อีกฝั่งเบื้องไทยเนาะเชียงคานจังหวัดเลย นะซึ่งว่าตอนนี้ก็ ไปเฮ็ดเอกสารชั่วคราวเนาะซึ่งจะอยู่ได้ อ่าสามมื้อเนาะค่าเฮ็ดค่าเฮ็ดเอกสารนี่ประมาณอยู่ แปดสิบห้าพันกีบนะ หลังจากที่ว่าเฮาเฮ็ด เอกสาร จากด่านตม แล้วแล้วเนาะ เฮาก็จะมาขึ้นเรือ เนาะจากฝั่งตมเมืองสนะคามนี่ นะไปที่เชียงคาน ก็จะมีผู้คนเนาะไป ลิ้นฝั่งนั้นหรือว่ามาลิ้นฝั่งนี้ไล่เนาะ อ่าทุกๆอ่าท้ายอาทิตย์ นะนี่จะเป็นเรือเนาะเรือข้าม ข้ามฝั่งเนาะไปมา หับส่ง นักท่องเที่ยวนะ เอ นี่เลย ตอนนั้นจะเป็นเรือฝั่งไทยแล้วก็จะมีเรือฝั่งลาวนะข้ามไปมา สลับกัน สินะ มาซื้อ ปีเหืออยู่นี่เนาะค่าเหือ สบายดี ผู้หนึ่งจะได้ ผู้หนึ่งเศร้าสี่พัน
บอกว่าปี้บ่ได้เอาปี้มาจ่ายเงินแล้วแล้ววะ
นี่นะ ผู้เดียว นี่นะ ผู้หนึ่งสามสิบพันกีบนะ มีแต่ข้ามไปเนาะแต่ไปอ่าเนี่ยนะ เอาจ่ายเงิน นะสามสิบพันกีบแล้วก็ขึ้นเรือได้เลยนะ เออันนี้เป็นเรือ วันนี้มีไล่ไล่คนนะไปนะ ไอ้ยา เอ ตัวนี้จะเป็นเรือ ฝั่งลาวนะสักข้ามไปเบื้องนั้นพุ่น อ่าหลายๆคนเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันข้ามมาเทื่อเนาะเพราะว่าเพิ่นรอท่าเฮ็ดอ่าเอกสารนะอ่าสำหรับท่านได้เนาะที่จะมาข้ามด่านนี้เนาะเพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะต้องเกี่ยมรูปอ่าซ่องแผ่นเนาะรูปถ่ายติดบัตรเนาะสามคูณสี่บ่ให้กายสามเดือนเกี่ยมมาเนาะแต่ว่าอยู่ด่านเพิ่นก็อ่าหับถ่ายให้ได้อยู่เนาะแต่ว่าต้องได้มารอท่ารอคิวเนาะสะนั้นเพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะค่ะถ่ายมาเลยเนาะจะสะดวกสบายกว่าที่เนาะก็พากันมาเป็นครอบครัวเนาะนะครับขึ้นมานี่จะมีจ่ายค่าธรรมเนียมเนาะก่อนเข้าไปเนาะอ่าเห็นบัญชีตัวนี้คนละสามบาทนะจากด่านฝั่งเชียงคานนี้มาก็บ่ได้ไกลเนาะน่าจะบ่ฮอดกิโลเนาะก็จะเป็นจุดที่เพิ่นเฮ็ดเป็นอ่าถนนคนเดินเนาะเป็นตลาดกลางคืนอยู่จุดใจกลางอ่าเมืองเชียงคานแห่งนี้เนาะซึ่งว่าตอนนี้เนาะก็จะมีชาวบ้านเนาะพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็พากันมาตั้งเป็นอ่าจุดที่ว่าเพิ่นจะขายอาหารเนาะตอนแลงเพิ่นก็กะเกียบเนาะเดี๋ยวจะพาย่างเนาะจากจุดนี้เข้าไปจุดอ่าใจกลางตัวเมืองเนาะไปตามถนนคนเดินนี่เนาะว่าจะมีหยังแด่นะซึ่งว่าตอนนี้เพิ่นก็กะเกียมอาหารเนาะสำหรับผู้คนที่จะมาย่างเลาะตอนแลงที่อันนี้ก็จะมีเป็นฮอทดอกเนาะมีลูกชิ้นเนาะก็คล้ายๆกับอยู่อ่าเบื้องฝั่งลาวเนาะอาหารการกินที่ว่าเพิ่นเกี่ยมมาขายอยู่ที่ตลาดอ่ากลางคืนนี้เนาะ
มันฝรั่งทอดจ้าหยิบถ่ายได้ลูกค้าหยิบหยิบเลยจ้าหยิบถ่ายได้ว่าเป็นหยัง
อ่า จะ อันนี้เป็น
จ้าหยิบถ่ายรูปได้จ้าว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยัง
จืนมันฝรั่งจ้ะอืมสิ้นสิ้นหนึ่งเท่าไหร่นะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
ถาดละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอ่าห้าสิบบาทอ่า
จ้า ถาดละห้าสิบ
ครับ เนี่ยก็จะพาเลาะๆเบิ่งเนาะ เลาะเบิ่งอาหารการกินอยู่เบื้องนี้ แล้วจะลองเทียบเทียบใส่เบื้องฝั่งลาวเนาะว่าจะจะแตกต่างกันหลายน้อยส่ำใดนะ เพราะว่าเห็นบางคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์มาว่าอยู่ อยู่ฝั่งลาวนี่แพง กว่าอยู่ฝั่งไทยเนาะ ฉะนั้นมีโอกาสได้มาเชียงคานมื้อนี้เนาะเดี๋ยวจะพามาลอง มากลำไยเนี่ย
ลำไยสดเลยค่ะ
น้ำลำไย ขายแนวใด
แก้วละสี่สิบจ้ะ
อ่ะ
สี่สิบ
สี่ สี่สิบ
สิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาท
จ้ะ
จอง จองหนึ่งสี่สิบบาท เดี๋ยวจะไล่คูณ เรทคร่าวๆเงินเงินกีบนะว่าที่ชื่ออยู่เท่าใดเนาะ สี่สิบบาท คูณเฉลี่ยประมาณหกร้อยเนาะ
เงินเงินกี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสามสี่พันกีบเนาะ อ่าจะนี้เป็นห้านอาหารเนาะ โอเคมีค่าอย่างใดเนี่ย อันนี้ข้าว อะไรข้าวต้มบ่เนี่ยเนาะหย่อน่าจะเป็นหย่อเนาะ ที่เห็นอยู่นี่นะ นี่ครับน่าจะเป็นข้าวเปียกนะเป็นประเภทเส้นเนาะข้าวเปียกเฝออย่างประมาณนี้นะ เบื้องนี้เขาจะเรียกอย่างก๋วยเตี๋ยวนะ ประมาณเนาะ แล้วก็จะมีห้านอาหารเนาะ ห้านค่ายเครื่อง ต่างๆเนาะ โอ้อันนี้มันยังเนาะอันนี้เนาะ มันจะเป็นข้าวนมเนาะ นี่ มีจืนกล้วย นี่นะจืนกล้วย มีทงห้าสิบร้อยบาท สินะ จะมีเหือนเก่าๆเนาะ เป็นเหือนไม้ เก่าๆงามๆเนาะเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้ ประมาณตอนแลงๆเนาะจะมีคน มาย่างเลาะไล่เลย ก็น่าจะเริ่มประมาณ หกห้าหกโมงประมาณนี้ ซึ่งว่าตอนนี้ก็มีหลายๆห้าน เพิ่นก็มาเปิดห้านตอนนี้ เจนะนี่นี่เพิ่นกะเกี่ยมแล้ว นี่เกี่ยมจะปิ้งแล้วน่าจะมีบาร์บีคิวมีปิ้งต่างๆ ประมาณแรงๆเนาะจะพามาย่างเลาะนะมาเลาะสิบมาห้านอยู่เบื้องนี้ อันนี้ก็ลำไยเนาะ น้ำลำไยอ่าลำไยสด อู้อันนี้น้ำมะพร้าว มะพร้าวหอมสด นี
ไม่ได้ผสมน้ำตาลน้ำเชื่อมจ้า
่ อ่าสุดยอดแซ่บเลยนี่นะสี่สิบสี่สิบบาท เห็นมันติดอยู่นี่ นี่นะสามารถเช่ารถทิปปั่นชมวิวก็ได้นะ อ่าอยู่ตอนหน้านี่ก็จะเป็นโรงแรมเนาะสามารถมาพักอยู่นี้บ่แน่ใจว่าเต็มบ่โรงแรมนี่นะนี่นะอันนี้ม้าลำไยนะซื้อเมื่อกี้นะ อืมจอกเท่าไหร่นะ
แก้วละสี่สิบจ้า
ปากหม้อยวนจ้ะบันกวนบันกวน
อ๋อ บันกวน เอบันกวน ฝั่งเบื้องเชียงคานนี่แซ่บเนาะ
แม่นแล้วแซ่บคัก
<laughs> แซ่บเนาะดีเดี๋ยวพามาเบิ่งค่ายค่ายเอ่อแนวใดนะ
กับ กับละสี่สิบบาท
กับหนึ่งสี่สิบบาทอืมกับหนึ่งประมาณสาวสาวสี่สาวห้าพันกีบประมาณนี้เอาเอาหนึ่งกับประเทศใหม่ๆเลย
อันนี้จะใส่ไข่
นี่ใส่ไข่ซีนหมูน้ำนะลองมา
มีหมูมีหอมแล้วก็หัวกะโรด
สิลองมาซีมเบิ่งเนาะ ซีมเบิ่งบันกวนฝั่งนี้เนาะเป็นจังได้จะออกสีเหลืองๆเนาะสีงามอืมตัวนี้ใส่ไข่
แม่นอันนี้ใส่ไข่
อ่าใส่ไข่ครับโอเคถ้าไปใส่ไข่อาจจะเป็นสีขาวๆอ่าเออไม่ไม้สดๆสำหรับตอนนี้มันก็เริ่มขายแล้วประมาณสามโมงนะเดี๋ยวตอนแรงๆนี่จะมีหลายๆบอนเนาะหลายๆจุดที่ว่าเพิ่นขายนะอยู่ตามเส้นทางถนนคนเดินนี่อืมนี่สายนี้งามๆแซ่บเลยเออ
แม่น
นะที่พาเลาะเบิ้งเนาะ ส่วนหลายบ่อนพัก ติดกับแคมแม่น้ำคองก็จะเต็ม นะแล้วก็ถามเบิ้ง ห้องนี้ราคาอยู่ประมาณพัน เนาะพันกว่าบาท ได้ยินว่าช่วงท้ายอาทิตย์เราราคาจะ อ่าแพงขึ้นเนาะ แต่ว่าพันกว่าบาทนี่ก็ ตีเป็นเงินกีบก็หลายเติมเนาะ เกือบล้านเนาะ ที่อันนี้ว่างเนาะ นี่ในห้องว่าง นะก็จะผ่าเลาะเบิ่งกันเนาะจะมีบอลผักอยู่หลายๆบอลเลย โอเคอยู่นี้ก็เต็ม นะ มีไล่บอลเต็ม อยู่นี่ว่างเนาะ เดี๋ยวจะลองมาท่าเบิง ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนาะ ที่เข้ามาในก็งามเลยเนาะสบายดี
ครับ
จะถามมันห้องคืนเท่าไหร่นะ
ครับ อ่ามากันกี่คนครับ
คนเดียว
คนเดียวอ๋อผมเหลือห้องใหญ่อะพี่นอนได้แปดคนเลยครับ
ห้องใหญ่ โอ้นอนได้แบบคนปกติเท่าไหร่นะ
ครับผมครับ ปกติถ้าห้องนอนสองคนหรือว่าคนเดียวเงี้ยเราจะขายพันสองร้อย
ห้อง ครับ อ๋อพันสองร้อยอ่าโอเคจ้า
ใช่ครับผมครับ ครับครับผม
ครับ จ้าขอบคุณมากครับ
ครับผม
นี่น่าจะมีวิวเนาะวิวแคมป์คลอง
เดินไปได้พี่เดินไป
อ่าเจ้าเจ้าได้จ้า
ครับขอบคุณครับ
โอเคเข้าใจนะครับ
ครับ
เอ๊เนาะ อ่าเต็มเนาะแต่ว่าคนมาไล่มื้อนี้ อืม จะเลือกแต่ห้องใหญ่เนาะ พักอยู่นำหลายคน เอ๊ เนาะราคาก็พันอัพ เนาะอยู่เรียบแขมแม่น้ำคลองเลย อ่ะ นี่ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าค่ายอาหาร นะเป็นห้างอาหารห้างค่ายเครื่อง ที่เนาะ เอ้ตอนนี้ก็เต็มเนาะห้องพักเต็ม อืม นี่ อ่าทางตุกๆมาแต่ดานนะ เดี๋ยวนี้มันก็เกี่ยมพร้อม นี่เกี่ยมพร้อมตอนแรง จีนะอาหาร มีน้ำนะ แต่นี่ก็หมากส้ม อ้าวดองนะหมากไม้ดองนะแซ่บเลย สุดยอดเลยเนี่ยนะ นี่นะ จะเป็นเหือนเก่าๆนะเป็นห้านอาหาร นะงามเลยอยู่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์นะ เจ เดี๋ยวนี่จะเป็นห้านกาแฟ ห้านนางซิล เอ๊ะนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้านอาหาร น่าจะเป็นห้านอาหารเนาะห้านห้านตัวนี้ก็ ติดแคมแม่น้ำคลองเนาะ อ่า มี นี่นะเพิ่นก็กะเกี่ยมกะเกี่ยมยังบ่ทันเปิด
มาแวะนะคะ มีน้ำน้ำผลไม้หลากหลายเลยนะ
อย่าอีกจังน้อยเนาะ น้อยมันสิเปิด ตอนแรงนี่ก็จะมีผู้คนมาเลาะ ไล่เลย เต็มนี่ก็เต็มเนาะ สลาแคบคลองอยู่ติดแคบคลองนี่จะเต็มหมดนะ อันนี้ก็เต็มหมดผัก นี่นะ จุดนี้ก็จะขาย ขายน้ำเนาะ น้ำลำไยสดนะที่ซื้อไปเนาะก็จะมีหลายๆร้านเนาะคนขาย Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็ลาก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่ เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี